สำหรับวันนี้ครับก็เป็นการที่จะทดสอบ stream เล่นภายในเครื่องเดียวเหมือนเดิม ในราคา 17,590 ราคาเป็นมิตรมากจะเป็น i3 12100 วันนี้เราใช้ตัวนี้นะครับ
ไม่มี F แล้ว
ไม่มี F
อืม
ไม่มี F การ์ดจอวันนี้run เต็มๆครับ RX 6600 ไม่ถูกกระทบกระเทือนเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นี่คือ ASUS Dual AMD Radeon RX 6600 นั้น setting อยู่ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมเลย แต่ว่า output วันนี้ครับ นี่ไอคิวเรามี on board ว่ะ
Encoder เปลี่ยนไป
encoder เปลี่ยนไปครับ encoder เปลี่ยนไปนะครับ จะเป็น Quick Sync
เออ ครับผม
H.264 ก็คือใช้การ์ดจอ on board ยิง stream bitrate 6,000 ครับ Profile High Latency เป็น
อ่า
normal ทุกอย่างก็คือปรับอย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับ เป็น medium quality นะ
อืม
ต่อไปเกมแรกครับ Black Myth Wukong Full HD ปรับ FSR Frame Gen ปรับภาพเป็น High ปิด Ray เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นะครับ เห็นปะอุ๊ย CPU วิ่งน้อยกว่าเดิมไหม เห็นปะเพราะการ์ดจอ GPU 2 มันยิง stream อยู่ไง
ครับ stream ลื่นปื๊ด
ดี ใช้ได้ คือในมุมผมมองว่าใช้ได้เลยครับคือมันอยู่ในจุดที่ผมมองว่า เอ้ย โอเคว่ะ ถ้าเทียบกับราคานะ เกมต่อไปครับ PUBG ไหม Full HD ทุกอย่างวิดีโอวิดีโอจะเป็น Ultra อะไรพี่เปาครับ 400 แรงไหมครับเนี่ย โอ้โห เราใช้การ์ดจอทำงาน run เต็มที่นะแต่ว่า
อืมเล่นเกมได้เต็มที่
ใช่ แต่ว่า frame rate ต้องเข้าใจก่อนว่า PUBG เนี่ยมันเกมมัน frame rate แม่งก็
อย่างเงี้ย
มันก็อย่างเงี้ย อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
มันแบบไม่เคยนิ่งสักวันนะครับ
ผีเข้าผีออกเนี่ยแหละนี่คืออะไรอะตัว
อืม
stream เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ คืออะไรวะ ไม่รู้อะก็ stream เท่านี้17,590อันนี้ก็ stream อยู่นะเฮ้ย
อืม อุ้ย นี่โดนเกียวตีหน้า
อีกเวเลย
อ้าววันฮิวแมนแล้ว ครับผม
อ่ะกระตุกนิดนึงนะเนี่ย
เฮ้ยกระตุกแล้วเนี่ย
กระตุกก็เนี่ยเป็นที่เกม
เออ นิ่งๆไหนไม่ได้เลย นี่แต่ frame rate
เนี่ยแต่โดยรวมว่ามันก็โอเคนะ
เฟรมเยอะขึ้นนะ
เฟรมเยอะขึ้นไหม
ครับ
เยอะขึ้นตรงนี้ครับ
และจอกินเยอะขึ้นด้วย
นะครับ
อืม
ต่อไปอะไร
Forza ครับ
Forza 5ครับ
อ่า
Full HD Graphic Full HD Graphic Ultra Full HD Ultra ครับใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจได้คือถ้ามาเล่นเกมนี้ได้เกมนั้นก็ต้องได้แหละบางทีมันไม่กินสเปคอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าผม
อืม ใช่
test เกมนี้ใช่ปะเชื่อปะ Dota 2 CSGO อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องได้สิ
มันต้องได้อยู่แล้วคือไม่ต้อง test ด้วยซ้ำไปมันก็ได้อยู่แล้วเว้ยเห็นปะเดี๋ยวปรับเท่าไหร่เดี๋ยวปรับเท่าไหร่อันนี้คือเรเดคือปกตินะ
ใช่
Full HD Ultra ใหญ่เป็น High โอ้ยตามมาแล้วขอบคุณครับคุณทูดีชมครับ
ขอบคุณครับ
คือผมมองว่า CPU ไม่ไหวจริงๆด้วยชิวใช่อาจจะเป็นที่ CPU ไม่ไหวจริงๆด้วยอันนี้
แล้ว frame rate มันมากกว่า
texture ในเกมโหดมากด้วย ประมาณนั้น Ghost of Tsushima ก็คือปรับสุดแหละนะครับ Optional ตรงนี้ครับ Full HD ครับ FSR Balance Frame Gen ครับ
ครับ
โอเคทุกอย่างไปที่ High หมดเลยโอ้ อันนี้เป็นไงคิวเท่าเดิมเหรอ
เดิมเลย
130ประมาณนี้เหรอ ก็คือพูดง่ายมันไม่ต่างอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจต้องใช้การ์ดจอที่แรงกว่านี้หรือเปล่าคุณคิวมีส่วนนะเนี่ย150เฟรมต่อมา
อืม
Call of Duty ครับในส่วนของ Warzone นะครับ Warzone Call of Duty Warzone เฮ้ยกูคมว่ะ
ครับผม
คมจัดอะดูดิ มันก็ไม่เครียดดีนะเว้ย เพราะถ้าเล่นกับคนเก่งมันยิงกูได้ไงถ้ายิงซอมบี้ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยก็สนุกนะ
อืม ครับ
ใช่นี่คือซอมบี้ Extreme นะ Warzone นะ
ครับ
มันใส่ไม่ได้อะ
มันใส่อยู่แล้ว
อ๋อใส่เกาะเดียวหัวหลุดไปดิหัวหลุดไปดิต่อไป FiveM ครับ
ครับ
โอเค โอ้ยดี on X2 ใช่ป่ะทุกอย่าง very high ใช่ป่ะโอ้ยดูดิ โอ้ยนี่อยู่ที่เลเวลนะ
ครับ
70-80 เฟรมนี่เลเวลนะครับ
คนเยอะ คนเยอะอะไรเยอะ
คนเยอะอะไรเยอะโอ้โห very high หมดเลยคิวเล่นได้เนี่ย Cyberpunk 2.7โอ้ย Cyberpunk มี frame gen ด้วยคิว Full HD ครับ Full HD วันนี้มันมี frame gen มาด้วยไหวคิว FSR 3 frame gen ป่ะ
ครับ
ปรับ high หมดปิด ray ป่ะอันนี้ frame rate พอๆกันแล้ว60
อ่ะ
เฟรมตรงนี้นะครับ
โอเค
ไม่ต่างเท่าไหร่แต่อาจจะ baseline สูงกว่า 3-4 เฟรมแต่เราอาจจะไม่รู้สึกไงแต่โดยรวมแล้วอ่ะเพิ่ม i3 ไว้อุ่นใจเสมอว่างั้นเถอะ
หมอ
140 150ถือว่าสูง frame rate สูงครับสำหรับเครื่อง17,000ได้ Cyberpunk คือมันมี frame gen เข้ามาแล้วก็สบายต่อไปเกมอะไร
ยศบอกครับ
God of War Full HD FSR Balance ปรับภาพ ultra นะครับคือผมจะบอกอธิบายตรงๆว่า
อืม
i5 3500 หรือว่า 14500 เนี่ยใช้ได้ยาวๆทั้งคู่เพราะมันคือ gen เดียวกันมันคือสายประกัน Alder Lake เหมือนกันแค่เปลี่ยนชื่อและเพิ่มขึ้นมาอีก200 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้นเฉยๆต่างกันแค่นั้น
มันต่างกันแค่นั้นแหละ ครับผม
แล้วเงินมันต่างกันแค่800
อืม
ดังนั้นนะพี่เชื่อว่าใช้งานจริงๆเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันคือตัวไหนเป็นตัวแยกไม่ออกเด็ดขาด อันนี้คืออะไรวะไอคิว
ปรับเหมือนเดิมครับ
เออ
โล อะไรนะโล balance โอเค
อุ้ยยิงอะไรไปวะน่ะ
ยอดอะไรอ่ะอีโบะเหรอ
<laughs> อีโมภาษาไหนอะ
ปืนอีโบะ ปืนอีโบะไง
อะไรอะโอ้ยเกิดพศอะไรอะนาย
ไม่เคยใช้เหรอ
อีโมอะไรอะเขามีแต่ shotgun เอาอันนี้ไปเอาหน่อย Full HD
ครับผม
FSR balance ปรับกลางเหมือนเดิมโอเค
กลางเหมือนเดิม
100กว่าเฟรม100เฟรม106เฟรมตรงนี้นะครับ
ฮะ ประมาณนี้ไม่ได้เบรกเอาก็เล่นได้อยู่แล้ว
ใช่
ตาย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 
นะครับ จะเป็น i3 ที่2100วันนี้เราใช้ตัวนี้นะครับ
ไม่มี F แล้ว
ไม่มี F
อืม
ไม่มี F การ์ดจอวันนี้รันเต็มๆครับ RX 6600 ไม่ถูกกระทบกระเทือนเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นี่คือ ASUS Dual AMD Radeon RX 6600 เมนบอร์ดเหมือนเดิม MSI Pro H610 ครับ Power Supply 600 วัตต์ครับ 80 พัดไว้ครับจากเหมือนเดิมอยู่ใน
เหลือเหมือนเดิมหมดเลย
MSI A600DN เหมือนเดิมนะครับไอ RAM เนี่ยก็เหมือนเดิม Gale Orange V 16 GB เหมือนเดิม Storage 250 GB เหมือนเดิมครับใช่ครับ
อืม
นี่คือ i3 12 100 ครับ
ก็
4 core 8 thread เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
MSI Pro H610 MS ครับ RAM ครับ 16 GB DDR4 ภาษา
เออ
200 MHz ครับ UHD Graphics 730 ตรงนี้ ซึ่งเราวันนี้เราใช้ตรงนี้ stream
อืมยิง stream ครับผม
พูดง่ายๆนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการ์ดจอแยกวันนี้
มาเล่นเกมอย่างเดียวเลย
ไว้เล่นเกมอย่างเดียว ต่อไปเข้ามาตารางเลยมา เกมแรกเป็นไง พอๆกัน frame rate นะครับ PUBG frame rate เท่าๆกันหมดเลยนะเท่าๆกันหมดเลยเนาะ
ว่าไงครับ ได้ครับ อ่า
อันนี้ไอ้วัน Human เท่าๆกันหมดเลย
นี่ครับ เท่ากัน
ไอ้ Forza นี่เหมือนรถเดี๋ยวเหมือนว่าพอๆกัน
พอๆกันนั่นแหละครับ
ไม่ได้ไม่พอๆกันหมดเลยว่ะพอๆกันเลยวันนี้
มันไม่ค่อยเห็นอะไรมาก
ไม่ค่อยเห็นอะไร อันนี้น้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ย อ๋อ FiveM มันอยู่ที่เมืองอยู่ที่สถานที่ด้วย
แล้วแต่จังหวะ
Cyberpunk ก็ ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นิดนึงดีขึ้นกว่าเดิมหน่อย กิน CPU น้อยลงหน่อย นะครับ จริง ๆ แล้วผมมองว่า ถ้าสรุปแบบง่ายๆนะ ถ้าการ์ดจอแค่6,600อ่ะ ตัวไหนก็ได้
ใช่
CPU ตัวไหนก็ได้
ครับ
5,600 12100F หรือ200ก็ได้ แต่จะมีผลถ้าการ์ดจอแรงกว่านี้ ค่อนข้างเยอะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามiHAVECPU นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ